นตลอดเวลามันเกิดสนิมขุมไอ้สนิมขุมนี่แหละมันจะทำให้เนื้อระบางลงอย่างรวดเร็วนะอย่างไอ้รั้วบ้านผมเนี่ยก็คือรั้วข้างบนเป็นครึ่งบนเนี่ยเป็นรั้วโปร่งผมก็ต้องไปเอากระดาษทรายมาลูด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 ให้สนิมมันออกก่อนแล้วค่อยทาไม่งั้นถ้าเกิดสนิมมันอยู่เนี่ย วันดีคืนดีมันเกิดรวมตัวขึ้นมาแล้วมันหนาขึ้นมานี่นะครับเนื้อเหล็กที่เราเอาไว้สวยๆนี่มันจะหายงั้นก็คือเราจะต้องยังไงรูดออกมันก่อนแล้วก็ค่อยทาสีเก็บครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเจอสนิมขุมขึ้นมาปุ๊บเราก็จะรูดสนิมออกแล้วก็ทาน้ำยาหยุดสนิมก็ได้น้ำยาแปรงสนิมก็ได้นะครับแล้วค่อยทาอะไรนะทาสีเก็บนะเรื่องซ่อมโครงสร้างเนี่ยผมก็เคยทำทำเองกับมือด้วยบ้านผมเล่าให้ฟังเป็นบ้านเก่านะครับบ้านเก่าโอ้ตอนนี้ก็มันเท่าอายุผมอะสักประมาณสักสิบกว่าปีก่อนนะครับคือท้องคานมันแตกตรงนั้นบริเวณนั้นเป็นครัวนะแล้วก็ข้างบนหัวข้างบนไอ้ไอ้ไอ้ข้างบนพื้นตัวเนี้ยมันเป็นถังเก็บน้ำนะเป็นห้องน้ำมันก็ต้องรั่วมีซึมมีรั่วมีซึมเพราะว่า เวลากระเบื้องเนี่ยมันยาแนวมันหลุดเนี่ยมันมีรั่วมีซึมแน่นอนนะครับแต่เผอิญเนี่ย ไอ้ห้องน้ำบ้านผมเนี่ยนะครับมันมัน มันไม่ค่อยชื้นมันอยู่มันก็เป็นโอเพนพอ มีหน้าต่างโล่งๆเลยนะหน้าต่างโล่งๆเลยแล้วก็ อาบน้ำเสร็จมันก็แห้งเดี๋ยวมันก็แห้งนะมันก็เลยไม่ชื้นลงมานะครับพอไม่ชื้นลงมา มันก็อยู่ได้นานนะวันนี้คืนดีคอนกรีตมันหมดอายุนะลักษณะของคานเนี่ยข้างล่างที่มันเป็นรับแรงดึงนะท้องคานเนี่ยมันจะเป็นรับแรงดึง คอนกรีตแถวนั้นมันจะ crack อยู่แล้วนะพอมัน crack แล้วเนี่ย crack เล็กๆนะนานวันไปนานวันเข้าคอนกรีตแรงยึดเหนี่ยวของคอนกรีตมันเริ่มเสื่อมของปูนมันเริ่มเสื่อมมันก็แตกลงมาผมก็ต้องไปรื้อมันออกมาปิดนู่นปิดนี่รื้อออกมานะครับ เห็นเหล็กโอ้เหล็กก็ยังสวยอยู่นะแต่ว่าเป็นสนิมนิดนึงพอเป็นสนิมนิดนึงผมก็ เอาคอนเอาแปรงทองเหลืองรูดนะแปรงทองเหลืองรูดทามยาหยุดสนิมทามยาประสานคอนกรีตแล้วก็เอาปูนซ่อมโครงสร้างไปโปะไปโป๊ะมันนะครับมันถึงจะทุกวันนี้ก็ยังอยู่เหนียวอยู่อยู่ดีก็ผ่านมาสิบกว่าปีมันก็ยังอยู่นะถ้าเราทำถูกวิธีมันก็ ซ่อมได้เราทำเองได้บางครั้งเราก็ทำเองได้นะครับถ้ามันเหนืออย่างผมเนี่ยผมรู้ผมเป็นวิศวกรผมก็รู้อ่าโอเคอย่างเงี้ยผมทำเองได้ผมก็ทำเอง ก็ทำแต่คอนกรีตไอ้ปูนซ่อมโครงสร้างเนี่ยมันแพงแล้วมันใช้เวลาเซตตัวเนี่ยโอ้โหสองสัปดาห์สามสัปดาห์กว่ามันจะแห้งอ่ะแต่มันแข็งมันแข็งจริงแค่ไอ้ปูนอย่างเดียวปูนตัวนั้นอย่างเดียวนะครับ มันมันเป็นพวก non-shrink grout อ่ะมันเป็นปูน non-shrink อ่ะไม่ต้องผสมหินเลยนะเอาไปกดอ่ะได้กำลังห้าร้อยอ่ะสบายสบายห้าร้อย เค ซี ห้าร้อยกิโลกรัมต่อตารางเซนสบายสบายเลยนะครับงั้นตัวนี้มันแข็งแรงมากนะโอเคเดี๋ยวไปตอบคอมเมนต์นิดนึงนะครับหลังคาเมทัลชีทด้านลึก สี่เมตรอ๋อนะคุณพี่ อาร์ บี วี มาแล้วอ่ะต่อหลังคาเมทัลชีทลึกสี่เมตรใช้จันทันเหล็กสามนิ้วยาวสี่เมตรวิ่งยาวห่างหนึ่งเมตรไหวไหมก็ไหวนะ เหล็กจันทันนะห่างเมตรหนึ่งเปลืองไปด้วย <laughs> ดูเปลืองไปด้วยนะครับสี่เมตรห่างหนึ่งเมตรก็ก็ก็ไหวนะก็ดูเปลืองด้วยนะก็โอเคนะครับคุณรับนวดนะครับดินเค็มสีหลุดปูนกระเทาะมีวิธีแก้ไหมดินเค็มสีหลุดปูนกระเทาะไอ้ดินเค็มเนี่ยนะมันจะไปเร่งให้เกิดสนิมในในในโครงสร้างนะครับงั้นอย่างแรกนะ ใช้ระยะหุ้มเยอะๆไอ้สีหลุดเนี่ยมันเกิดจากความชื้นแล้วและปูนกระเทาะเนี่ยก็คงจะความความชื้นเหมือนกันงั้นแสดงว่าสมมตินะอ่ะยกตัวอย่างให้ฟังอ่าเรามีเสาบ้านหรือมีเสาสมมติตั้งเสาวาดก่อนอ่ะเดี๋ยววาดให้ดูนี่ผมอยากทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะแต่ทำอีกที่หนึ่งอ่ะไม่ค่อยมีคำถามอะไรเข้ามาแบบนี้อ่ะผมทำอย่างเงี้ยโอเคเนี่ยเดี๋ยวผมวาดให้ดู สมมุติว่ามีเสาตั้งขึ้นมาอย่างนี้แล้วเรามีตัวบ้านนะอ่ะช่องหนึ่งหนึ่งเมตรนะสมมติขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บนี่นะข้างล่างเนี่ยเปิดโล่งนะครับข้างบนเป็นสมมติบ้านยกสูงอย่างนี้นะข้างล่างเนี่ยอันนี้เป็นพื้นดินถ้าดินเค็มหมายความว่าพอฝนตกลงมาใช่ไหมฝนตกลงมาเนี่ยข้างล่างนี่มันก็จะชื้นนะครับข้างล่างนี่ก็จะชื้นพอชื้นแล้วเนี่ยถ้าเราไปซื้อพวกเสาเสาสำเร็จหน้าสี่หน้าห้าหน้าหกที่เขาหล่อไว้แล้วเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นโครงสร้างเล็กๆอะทำได้นะครับโครงสร้างเล็กทำได้แล้วก็สามารถที่จะรับน้ำหนักได้ชั้นหนึ่งอย่างนี้นะครับแล้วพวกนี้เขาจะผสมมือไงผสมโม่ผสมโม่แล้วก็มันอาจบางทีมันอาจจะไม่ไม่การเทเนี่ยเคาะแบบข้างแบบทำคอนกรีตให้แน่นอาจจะไม่ค่อยแน่นอะไรเงี้ยนะครับพอมันไม่ค่อยแน่นความชื้นเข้าไปในตัวของเสาได้ง่ายนะไปดูได้เลยบ้านบ้านบ้านญาติผมอยู่ที่ชุมพรชุมพรฝนตกตลอดชุมพรอยู่ริมทะเลด้วยนะครับขนาดเออเนี่ยแหละไอเสาอย่างนี้แหละเขาต่อหน้าบ้านออกมาต่อหน้าบ้านออกมาแล้วก็ทำเป็นที่จอดรถหลังคาจอดรถตีนมันเนี่ยตีนเสาเนี่ยระเบิดเลยแล้วข้างในเนี่ยเหล็กมันเส้นนิดเดียวเหล็กหกไม่ใช่เหล็กเก้าด้วยเหล็กหกเสาหน้าสักน่าจะสี่นิ้วได้สี่นิ้วสี่นิ้วแปดไม่เกินไม่เกินแปดนิ้วน่าจะสี่นิ้วหกนิ้วอ่ะก็หกนิ้วก็สิบห้าใช่ไหมไม่ไม่เกินคืบแหละประมาณถ้าคืบนึงก็ยี่สิบยี่สิบเซนประมาณนี้นะแตกออกมาระเบิดหมดเลยเพราะว่ามันเกิดจากความชื้นด้วยเกิดจากไอเกลือด้วยไอเกลือมาจากไหนไอเกลือมาจากน้ำฝนอ่าน้ำฝนฝนตกลงมาไอเกลือลอยระหว่างน้ำอ่ะระหว่างผิวน้ำกับท้องฟ้าอยู่ลอยในอากาศพอมันตกลงมามันก็ซับไอเกลือลงมาด้วยไอพวกนี้มันก็มีผลงั้นวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดนะครับปูนกระเทาะกับสีหลุดเนี่ยเกิดจากความชื้นนะงั้นไอ้ช่วงที่มันสีหลุดเนี่ยเกิดจากความชื้นความชื้นที่มันแทรกขึ้นมาในเนื้อปูนแล้วมันก็ความชื้นมันเวลามันจะออกเนี่ยมันก็จะดันออกมาพวกนี้อาจจะใช้พวกซีเมนต์เอาเป็นผมนะผมอยากจะทำตั้งนานแล้วผมยังไม่ได้ลองทำมันมีสีซีเมนต์เนี่ยเออสีซีเมนต์เนี่ยแต่สีมันจะจืดๆหน่อยนะสีมันจะตุ่นๆจืดๆจะไม่ไม่เข้มไม่สวยอะไรพวกนี้ผมพยายามจะลองใช้อยู่แต่ผมไม่มีเวลาทำผมคิดว่ามันแก้ปัญหาได้หรือว่าเอาซีเมนต์เนี่ยผสมสีเลยแล้วก็ทาหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นซีเมนต์ที่มันไม่ใช่เป็นสี ทาบ้านธรรมดาให้สีที่มันมีรูพุนหน่อยอย่าเป็นสีที่มันไปเก็บความชื้นลบออกง่ายหรือว่าป้องกันการแตกร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับสียืดหยุ่นได้เนี่ยมันกันความชื้นพอมันกันความชื้นปุ๊บ ความชื้นมันออกไม่ได้มันก็โป่งก็พองออกมามันก็หลุดออกมา ผมอะใจผมนะความคิดผมเป็นพวกสีซีเมนต์อ่ะผมว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับ ส่วนปูนกระเทาะเนี่ยก็คือมาจากบางครั้งเนี่ยอ่า ไอเกลือเนี่ยมันแทรกเข้าไปในเนื้อคอนกรีตได้พอมันแทรกเข้าไปในเนื้อคอนกรีตมันจะเกิดให้ เหล็กเสริมข้างในเนี่ยเป็นสนิมพอเหล็กเสริมข้างในเป็นสนิมเดิมทีเหล็กเสริมอยู่อย่างนี้นะนะครับแล้วก็เสาอยู่อย่างนี้ระหว่างเหล็กเสริมมีระยะหุ้มของคอนกรีตอยู่อย่างนี้นะครับนี่คือระยะหุ้มคอนกรีตนะ นะครับอันนี้คือเสานี่คือความกว้างเสาอ่านี่คือเหล็กเสริมอันนี้เหล็กเสริม วันดีคืนดีเนี่ยเกลือมันแทรกเข้าไปทำให้ทั้งเกลือด้วยแล้วมันมีความชื้นด้วยครบเลยออกซิเจนแล้วก็เหล็ก ความชื้นสามอย่างครบเลยมันก็ไปเร่งให้เหล็กเสริมเนี่ยเป็นสนิม มันก็พอกขึ้นมาวันดีคืนดีมันก็บวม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 พอบวมมากๆปุ๊บมันก็ดันคอนกรีตเนี่ยดันคอนกรีตหุ้มเนี่ยมันออกหลุดออกมาแตกออกมามันก็เลยเกิดปูนกระเทาะ วิธีแก้คืออาจจะลอกปูนกระเทาะออกใช่ไหมลอกออกลอกออกสกัดสกัดออกให้เห็นให้เจอคอนกรีตดีอ่ะที่มันยังแน่นๆอยู่นะครับ ไอ้ข้างในนี่มันอาจจะแน่นไอ้นี่มีเหล็กเสริมอยู่ไอ้ข้างในเนี่ยแน่นแกนกลางเนี่ยแน่น แล้วคุณพี่ก็ เข้าแบบใหม่เข้าแบบใหม่เอาผสมคอนกรีตเอง เทใหม่ให้มันหนาหน่อย นะมันหนาหน่อยเคาะคอนกรีตให้แน่นๆเอาพอเทแบบข้างบนนี้ใช่ไหมเทลงไปปุ๊บหาเหล็กมันกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งตาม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 มันลงไป เคาะข้างแบบแกะแบบออกมาแล้วดูมันเนียนดูมันอะไรมันแน่นถ้าเกิดแกะแบบออกมาแล้วเป็นเป็นโพรงเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ว่าเราจี้คอนกรีตไม่ดีหรือว่าตามคอนกรีตไม่ดีมันก็เลยไม่แน่นการแน่นของคอนกรีตเนี่ยมันทำให้น้ำเนี่ยไม่สามารถแทรกเข้าไปได้ง่ายนะครับดูอย่างสมมุติเราเทอ่างปลาเนี่ยเราแค่ไปฉาบฉาบใช่ไหมน้ำก็อยู่แล้วมันมันซึมแหละแต่ว่ามันซึมน้อยมันซึมในอัตราที่น้อยถ้าเราฉาบดีนะครับโอเคนะ งั้นเคสอย่างเงี้ย ไปหุ้มคอนกรีตให้หนาหน่อย สักสี่เซนถึงเจ็ดเซนครึ่งเนี่ย สี่เซนเนี่ยยังธรรมดาธรรมดานะเอาให้แบบปึกๆเลยคือเจ็ดเซนครึ่งเจ็ดเซนครึ่งคือตรงไหนเหล็กเสริมถึงผิวนอกนะครับเนี่ยมากกว่าเจ็ดเซนครึ่งเนี่ยปึกผมใช้ที่ตามสมุทรสาครสมุทรปราการอะไรเงี้ยเวลาทำโครงสร้างที่มันอยู่ลักษณะใกล้ๆทะเลอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้มารีนซีเมนต์ไม่ต้องใช้พวกคอนกรีตกันคลอไรด์ก็ได้พวกนี้ใช้ระยะหุ้มแทนได้ใช้ได้นะครับหุ้มให้หนาหน่อยใช้ได้นะครับโอเคนะเอ่อต่อมีคำถามอีกไหมวิธีเดียวนะเสริมเสาอย่างเงี้ยง่ายกว่าไม่ไม่เปลืองด้วยดันจันทันขึ้นไปดันคานขึ้นไปนะครับแต่ว่ามันจะรกหน่อยนะมันจะให้มันสวยเหมือนอย่างเงี้ยโครงสร้างมันเล็กไปแล้วนะครับ จะทำให้มันใหญ่กว่านี้มันก็ทำได้นะแต่มันก็ดูเปลืองนะครับสู้รื้อใหม่อ่ะรื้อทำใหม่อ่ะจะถูกกว่านี้นะครับถ้าไปเสริมให้มันลักษณะเป็นสี่เสาแล้วก็ให้มันอยู่แบบสี่เสาอย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยนเสาเปลี่ยนจันทันนะหรือว่าถ้าไปเสริมคานเสริมท้องคานไปอีกโอ้โหมันจะไม่ไม่ไม่เสริมไม่สวยแล้วเสริมท้องคานก็นึกให้นึกถึงแหนบรถอะเสริมแบบนั้นอะเสริมเป็นชั้นๆลงมามันก็จะไม่สวยนะงั้นเอาวิธีที่ถูกที่สุดแล้วก็ น่าจะทำได้ง่ายที่สุดคือขึ้นเสาอย่างเงี้ยนะครับน่าจะวันนี้น่าจะพอสมควรนะ ผมไม่อยากให้มัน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 เว่นเวอร์มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าเจออะไรแปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวเอามาขึ้นให้ใหม่นะสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ